แต่นี่ นายกจะเป็นใครเปลวสีเงิน เขียนบทความวันนี้ นี่ไงนายกแทนพิธา เปลวสีเงินบอกว่าการเมืองเรื่องสภา จันทร์ที่3กรกฎาคมเปิดสภา อังคารที่4กรกฎาคมเลือกตัวประธานสภา นะก็คือจันทร์หน้า
ค่ะ
นะอังคารหน้า เร็วขนาดนั้นเลยนะ
อืม
การเมืองเรื่องล่มชาติคู่ขนานกันไป ชนิดทุกวันทุกเวลาทั้งในถนนในที่ลับในพรรคและในมหาลัยจากใต้จรดเหนือ ไม่เชื่อไปถามแก๊งสามสัสดู ว่าจริงไหม ขณะที่แก๊งสามสัสแกใช้คำว่าสอเสือไม่ให้อากาศสอเสือนะผมเลยออกเสียงแบบนี้ ได้ใช้ฤกษ์24 มิถุนา75 2475 จัดกิจกรรมอ่านแถลงการจ้วงจาบสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เชียงใหม่วานซืน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรามีคลิปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ที่ใต้เกิดอะไรขึ้น ที่เหนือเนี่ยมีกิจกรรมอ่านแถลงการนะฮะโดยอาศัยว่าย้อนนะแต่ว่าจาบจ้วง
ค่ะ
ที่ใต้เกิดอะไรขึ้น พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่4ใช้ฤกษ์24 มิถุนา66มอบให้กอรมนภาค 4ยื่นหนังสือกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองปัตตานีให้ดำเนินการตามกฎหมายกับบุคคลคณะบุคคลกลุ่มนักศึกษาพรรคการเมืองนักการเมืองภาคประชาสังคม ที่ร่วมกันทำผิดรัฐธรรมนูญต่อความมั่นคงของรัฐหรือกบฏ ตามกฎหมายอาญายุยงปลุกปั่นอั้งยี่ซ่องโจรและพรบคอมเหตุเกิด7 มิถุนา ที่มอ.ปัตตานี ก็พวกที่ จะทำประชามติแยก3จังหวัดใต้เป็นเอกราช ตามที่เป็นข่าวเมื่อต้นเดือนนั่นแหละ ส่วนมีใครเป็นผู้ต้องหา รอดูว่าตำรวจจะออกหมายเรียกใครบ้าง
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะเพราะกอรมนเคยแจ้งให้ดำเนินคดีนักการเมืองฝ่ายค้าน กับนักวิชาการรวม12คนที่เสวนาลักษณะนี้ มาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปี 2562 แต่ยังเงียบฉี่ เหมือนคดีแม่สมพรธนาธรพี่สาวรุกป่าสงวนกว่า 3,000 ไร่ที่ราชบุรีเปียบนะ คือคดีนี้ ตอนนี้อยู่ที่อัยการจังหวัดราชบุรีนะ
ค่ะ
จะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องยังไงก็ยังเงียบอยู่นะ
นานมากค่ะ นานมากค่ะ
นานมากนะ ส่วนเมื่อปี 62 ที่เคยแจ้งความดำเนินคดี
อือฮึ ค่ะ
นักการเมืองนักวิชาการ 12 คนก็คือตอนที่มีเสวนาแก้มาตรา 1 ใช่ไหมจำได้ไหมตอนนู้น
ค่ะ
แล้วเปลวสีก็บอกอันนี้ก็เงียบฉี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครั้งล่าสุด ที่จัดเสวนาเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแล้วก็ประกาศ
อืม
นะจะผลักดันการทำประชามติแยกเอกราชเนี่ย
ค่ะ
นะแจ้งความใครบ้างแล้วจะถึงนักการเมืองหรือไม่เปลวสีเงินบอกว่าเนี่ยให้รอดูนะ เปลวสีเงินบอกว่าเนี่ยแบบนี้ด้อมส้มไม่ชอบ เพราะเป็นคนต้องเท่าเทียมกัน ไอ้ที่คดีไม่ไปไหนคดีช้าๆเนี่ย
ค่ะ
เพราะเป็นคนต้องเท่าเทียมกันกับเด็กๆปีครึ่งปีคดียังถึงศาล แต่ทีตัวใหญ่มันคับรูคับข้อกฎหมายตรงไหนถึงไม่กระดิก ตำรวจอัยการไม่คิดจะแจกแจงข่าวสารเป็นวิทยาทานเพื่อสังคมเป็นธรรมบ้างหรือต้องรออำนาจใหม่มาไขรู ดูพิมพ์เขียวตามไทม์ไลน์4 กรกฎาคมได้ตัวประธานสภาราวๆ13 กรกฎาคมเปิดประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายก
ค่ะ
ปลายกรกฎาคมรัฐบาลใหม่จะได้เข้าทำเนียบ คาดว่าจะมีการเลือกนายก13 กรกฎาคม นะ ปลายกรกฎาคมรัฐบาลใหม่ได้เข้าทำเนียบ พิมพ์เขียวนี้ไม่ว่าอะไรที่ไหนมันสวยดูรื่นตาแต่การเมืองเรื่องพิมพ์แดงพิมพ์ส้ม ยิ่งกระชั้นใกล้ยิ่งดูห่างไกล เหมือนพายเรือตามเสียงนกกระปูดร้อง ยิ่งตาม น้ำยิ่งลง นกกระปูดตาแดง
น้ำแห้งก็ตาย
นะ นกกระปูด
ค่ะ
ร้องไง นะ
ปูดปูดปูด <laughs>
อีกไม่กี่วันเอง อุบไว้ให้ตามลุ้นเพื่อความมันวันต่อวัน ดีกว่า4 กรกฎาคมไอ้โม่งหน้าแดงหรือหน้าส้ม โหวตรับตัวประธานสภา จะเป็นตัวชี้นายกคนที่30จะใช่พิธาหรือไม่ แต่ขอให้เป็นพิธาเถอะเจ้าพระคุณนี่เปลวสีเงินบอก
อืม ค่ะ
เพราะกลัวสิริกัญญา แม่ย่านางก้าวไกลการันตีคุณภาพโดยธนาธรจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีคลัง ทำให้อดได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ450 บาทเกิดแก่เจ็บตายอดได้ 3,000 ยัน 10,000 อดได้ลดค่าไฟ70 สตางค์ต่อหน่วยอดเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดอดได้รัฐธรรมนูญใหม่หรือทิ้ง หมวดหลักใหญ่ใจความสำคัญก็ได้ นะเพราะว่าก็จะเขียนใหม่ทั้งฉบับไง
ค่ะ
นะ หมวด1หมวด2หมวดสถาบันพระมหากษัตริย์เขียนใหม่ทั้งฉบับจะยังมีอยู่หรือไม่ยังมีก็ไม่ทราบ
อืม ค่ะ
ใครจะละเมิดไม่ได้กล่าวหาฟ้องร้องไม่ได้สถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศจะไม่เหมือนเดิม นะเปลวสีเงินบอก I will always be by your side นะ
อืม
ไปให้ถึงและทำให้ได้อย่าให้คนเลือกส้ม14 ล้านต้องผิดหวัง กับผายลมหอมซะละ ผายลมหอมก็คือนโยบาย สวยหรูรถแลกแจกแถมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเขาก็เริ่มยอมรับแล้วนะว่าทำไม่ได้
ค่ะ ใช่
ค่าแรง 3,000 ไม่ใช่เบี้ยยังชีพผู้สูงวัย ปี
นู่น 70 นู่น
70 ค่าแรง450 บาทอาจจะต้องขยายไทม์ไลน์นะขึ้นกระชากเหมือนสมัยยิ่งลักษณ์300 บาทเนี่ยมันมีปัญหา
ไม่ได้เรียนฟรีอีกล่ะ
เริ่มยอมรับแล้วนะ
เรียนฟรีเด็กๆอีกล่ะ
ไม่ใช่นโยบายเรียนฟรีถึงปริญญาตรีเราไม่ได้พูด มันไม่สามารถจัดงบได้ทันสมัยนี้แน่นอนเห็นไหม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยน่าจะเริ่มทำใจเริ่มเห็นธาตุแท้กันแล้ว เอานโยบายที่บอกว่าจะทำปี 70 แต่เอามาหาเรื่องสมัยนี้ปี
อืม
70นั้นมันสมัยหน้า
ค่ะ ก็เลือกตั้งใหม่แล้ว
นี่พอชนะไง
ค่ะ
นะส่วนจะได้เป็นนายกหรือไม่อยู่ที่รัฐสภาอาจจะเป็นวันที่ 13 กรกฎาคม เปลวสีเงินบอก ตั้งแต่ก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลสิริกัญญาจะนั่งแป้นรัฐมนตรีคลัง ตลาดหุ้นสลบกับกลิ่นผายลมแห่งความเจริญ ถึงวันนี้ก็ยังไม่ฟื้น แปลกดีอยากได้รุ่นใหม่บริหารแต่เศรษฐกิจการลงทุนกับตอบรับในเชิงลบ ประเด็นค่าแรงขั้นต่ำ 450 อยากให้ก้าวไกลที่อวดรู้สูงแต่ประสบการณ์ต่ำฟังนี่หน่อย แล้วคุณเปลวก็โค้ดคลิปนะ คลิปที่สาลิลานำมาโพสต์นะฟังที่พี่ในคลิปพูดเดี๋ยวดูเต็มๆนิดนึงคือคลิปนี้นะ ฟังในคลิปพูดถ้าสิริกัญญาเป็นรัฐมนตรีคลัง อยากใช้เส้นฝากพี่เขาเป็นรัฐมนตรีช่วยสักคน
อืม
นะแล้วคุณเปลวก็โค้ดใครสนใจอยากไปดูเนี่ยไปดูได้ใน Facebook นี้นะฮะ
ค่ะ
บางช่วงบางตอนบอกว่าอย่างนี้เขาก็เล่าเรื่องนะว่า ไปตลาดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรดีกว่าเดิมแย่กว่าเดิมเป็น10 เท่า นะก่อนหน้านี้ยังถูๆไถๆไปได้ นะ นี่เขาไปสะท้อนบรรยากาศในตลาดมา
ค่ะ
ใช่ไหมแล้ว ก็มีการพูดกันถึงเรื่องค่าแรง450 บาท คนที่จ่ายมันเป็นนายจ้างไม่ใช่รัฐบาล
อืม
รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาไม่เอามาจ่ายให้หรอก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคนที่รับภาระก็คือเอกชน นะแล้วไอ้ที่บอกว่าให้บริหารจังหวัดตัวเองกองเชียร์บางคนถึงขนาดอุ๊ยแยกจังหวัดไปเลยนะไปดูตัวภาษีที่แต่ละจังหวัดจัดเก็บกันเองอะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด น้อยกว่างบที่ใช้ในแต่ละปีความหมายคือมีงบจากกรุงเทพส่วนกลางเนี่ยส่งไปให้
กระจายไป ค่ะ
จึงเพียงพอสำหรับการพัฒนาประเทศสร้างถนนหนทางลงทุนอะไรต่อมีอะไรนะอันนี้เป็นข้อมูลในคลิปเมื่อสักครู่นี้ ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยไปอ่านได้ ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดภาคใต้นะ
ค่ะ
เกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศนะเปลวสีเงินสุดท้ายเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ย ก้าวไกลจะเชิญพี่คนนี้ ไปเป็นนายกแทนพิธาผมว่าก็โอเคนะ
อ๋อ
นี่คุณเปลวสีเงินทิ้งท้าย
ค่ะ
เป็นที่มาของบทความไงชื่อ นี่ไง นายกแทนพิธา คือให้เอาคนที่เขามีความคิดอยู่บนฐานความเป็นจริงของประเทศ
ค่ะ
ว่าเนี่ยกทมต่างจังหวัดมันต้องอยู่ด้วยกันยังไงแบ่งทุกข์เฉลี่ยสุขยังไง
อืม
รวมไปถึงเรื่องค่าแรงใครเป็นคนจ่ายใครรับผิดชอบใครรับภาระ
ค่ะ
มันต้องคิดแบบนี้แล้วการบริหารมันจะไปได้นะ เปลวสีเงินก็บอกว่านี่ไงนายกแทนพิธา
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าฟันธงแล้วว่าพิธาจะไม่ได้เป็นนายก
ชวดแน่นอน
นะทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะไม่ใช่คุณเปลวสีเงินแล้วทีนี้
ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะมีการประชุมรัฐสภา ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลือกประธานสภาต่อกัน
ค่ะ
สัปดาห์ถัดไปโน้นจะเป็นการประชุมรัฐสภา เลือกนายกรัฐมนตรีพิธาจะได้เป็นนายกไหม นะ การประชุมครั้งแรกจะเกิดอะไรขึ้นก่อน การประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกประธาน นะ รัฐพิธีเสร็จนะอีกวันหนึ่งประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลือกประธาน
ค่ะ
คาดว่าจะเป็น4 กรกฎาคมคุณวิโรจน์เปาอินจะเป็นประธานชั่วคราวก่อน
ค่ะ
นะแล้วใครจะเป็นประธานสภาก้าวไกลบอกว่าของก้าวไกล เพื่อไทยบอกว่าของเพื่อไทยเขาจะตกลงกันพรุ่งนี้
ค่ะ
ใช่ไหม ถ้าเกิดการเลือกในวันนั้นบรรยากาศมันจะเป็นยังไง นะก็จะมีการ ประธานก็จะให้เสนอชื่อ คนที่จะเป็นแคนดิเดตแต่ละฝั่งแล้วก็ลงคะแนนกัน สมัยคุณชวน สมัยปี 62 คุณชวนได้258คะแนน ชนะคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ได้235คุณชวนได้เป็นประธานสภา ไม่ได้มาจากพรรคที่มีสสมากสุด
ค่ะ
แล้ววันนี้แหล่งข่าวทุกสายรายงานตรงกันว่าสสเพื่อไทยจะถูกสสพรรคอื่น เสนอ นะจะได้รับเลือก ด้วยคะแนนเสียงข้างมากให้เป็นประธานสภา แล้วก็จะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง นะอันนี้คือรายงานล่าสุดตรงกัน
ค่ะ
ส่วนการเลือกนายกทีนี้พอได้ประธานเสร็จ
อืม
นะประธานปฏิบัติหน้าที่ได้นัดประชุมนายก
ค่ะ
มีโอกาสยังไงบ้างหนึ่ง มีโอกาสที่จะไม่มีการเสนอชื่อคนอื่นแข่งกับคุณพิธา
อืม
คือคุณพิธาเนี่ยถูกเสนอชื่อแน่นอน
ค่ะ
เพื่อไทยก็จะ เชียร์สนับสนุน
โหวตให้โหวตให้
วันเลือกเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่มีบุคคลอื่น เสนอแข่งแต่คุณพิธาก็จะได้คะแนนไม่ถึง376เพราะสวไม่ลงให้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรนะเดี๋ยวจะมีเหตุผล แล้วก็สองมีโอกาส หากมีเหตุไม่สามารถเสนอชื่อคุณพิธาได้ต่อไป เพื่อไทยจะเป็นโอกาสเสนอชื่อบุคคลในบัญชีรายชื่อของตนเนี่ยเป็นนายก แล้วถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลก็อาจดึงพรรคอื่นเข้ามาสนับสนุนเพิ่ม และจะเป็นเหตุให้ก้าวไกลถอยไปเป็นฝ่ายค้าน ถ้าเป็นแบบนี้ เพื่อไทยจะเป็นนายก ความเห็นผมนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเพื่อไทยประเมิน ว่าถ้าเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแบบนี้ แบบที่ก้าวไกลมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ตนเองจะเผชิญกับแรงกดดันทางการเมือง ถูกโจมตีไม่ซื่อสัตย์ต่อ MOU
อา
คุ้มไหมที่จะเอาลูกนายใหญ่มาเป็นนายกท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้
อืม
ถ้าเขาเห็นว่าไม่คุ้มมันอยู่ที่เขานะ
ค่ะ
ก็จะไม่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
แพทองธารน่ะนะ
จะให้สสฟรีโหวต
ค่ะ
แล้วในขั้วเดิมเนี่ยจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตในขั้วเดิม188จะเป็นใคร อนุทินพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
นะ แล้วจะมีงูเห่าจากเพื่อไทยหันไปโหวตให้80เสียงขึ้นไป แล้วสวก็จะมีความชอบธรรมในการสนับสนุนให้เป็นนายกเพราะ ได้เสียงข้างมากจากสสแล้วไม่มีเรื่องแก้112ด้วย อันนี้แล้วแต่เพื่อไทยที่ก็จะประเมินไง ถ้าเขาประเมินว่าเขาไม่เสนอชื่อของเขาอาจจะมีรูปการนี้เกิดขึ้น อันนี้คือข้อมูลใหม่ที่ผมทราบมาจากแหล่งข่าว แต่ก็มีโอกาสเป็นเหมือนคุณจตุพรพูดนะคือไล่กันตั้งแต่แรกเลยมีปัญหากันตั้งแต่แรกเลยนะเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่ว่าจะเป็นประตูไหนโอกาสที่คุณพิธาจะ ได้เป็นนายกริบหรี่มาก
นี่ยังไม่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นนะ ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้แค่เสียงสนับสนุนค่ะ
ใช่ ใช่ฮะอันนี้คือการเลือกของรัฐสภาอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวเราพักก่อนครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ามาต่อวันนี้เรื่องการเมืองเผ็ดร้อนแล้วสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์แห่งการเมืองกำหนดอนาคตประเทศไทย